ร้อน
ร้อนมากอ่ะจริง
เราจะถ่ายรูปใช่ไหมหนิง
มีอะไรจะถามเราไหม
เราต้องรออีกกลุ่มหนึ่งที่ลงลิฟต์มาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเหรอยังมีเหรอคะ
คิดถึงเราปะ ไม่เจอตั้งนาน
อืม
เสียใจ เดี๋ยวหนูก็อยากถามนะแต่หนูไม่กล้าว่ะ เจอกันนั่นจบ
มาขนาดนี้แล้วเชิญ
ก็ คงได้คำตอบแบบเดียวกันอะ
เอ้ยลืม ชา
อ๋อพวกนั้นรอพวกนั้น
ช้าตลอด
เขียน เออช้าตลอดเลยอ่ะ
อย่า จะถ่ายรูปคู่เปล่าเข้าไปเลยเร็ว หนูอ่ะ หนู
เปิดอะไร
ระหว่างรอ
ทำอะไรก็ทำเลย
แม่ไง แม่อะไร
ก่อน
อะไรเรามาไล่แม่เหรออะไรเรา
อะไร
แม่ไง
แม่ไง
ไปถ่าย
อันนี้คือรออีกกลุ่มนึงเหรอรออีกกลุ่มนึงเหรอ
ลง
ชาครับเหยียบมาทางนี้นิดนึงได้ไหม ขอบคุณมาก
อ๋อหาแสง
คือมันใกล้แสง
หาแสง
ใกล้แสง
ได้หน้าแบบตื่น ตื่นไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่วันนี้
อย่าเลย
สำหรับ
ชาดิบอกทุกวันก็ไม่ตื่น
ตัวอยู่นี่
บ้า ไม่ต้องใส่ร้ายน้อง
วางไปถ่ายเร็ว
ถ่ายฝั่งนี้เดี๋ยวหนูถ่ายให้เปล่า
ถ่ายกับน้องเร็ว
พี่ปาพี่กระชากล้องนี้
โอ้โห ระยะไกล
เดิน เอออ่ะ
เร็วฟังเร็ว ฟังเร็ว ฟังเร็ว
พี่เขียว
เอานานๆเจอพี่เขา
พี่เขียว
ไปฟังนานๆเจอพี่เขา
พี่เขียว
ฟังอยู่ด้านนี้พี่จะได้ขาว
มา
หนึ่งสองสาม มือสั่นทำไมมือสั่นทำไม
ถึงเข้าไป
เมื่อไหร่ชาจะได้ใส่ชุดหมีสีน้ำเงินนั่นสักทีอ่ะ
แล้วมันจะเพิ่งได้ชุดมาสัก
เพิ่งได้ชุดมา
ต้องใส่ชุดทุกครั้งเลยป่ะหรือว่าต้องใส่ชุดลายต่อ
ขอบคุณครับ แล้วแต่
หนึ่งสอง เดี๋ยวไม่โฟกัส ดีครับ
ครับ
มาแล้ว
เราเดินครับลงนาวิ่งฮะ
ส่งไปเร็ว
ขอบคุณ
ไม่เดี๋ยวกล้องหนิงเดี๋ยวพี่ปาส่งให้ไปดิ เข้าไปเร็ว หนิงลีลา
อ้าว
หนิงถ่ายให้หน่อยส่งให้พี่ปาด้วยนะเดี๋ยวพี่ปาส่ง
สองสาม ค่ะ
ขอบคุณครับ
หนิงแม่ พี่ปาให้ไม่บอก
กลับแล้วนะ
ค่ะ
ใส่ด้วย